มากันเลยครับกับไบรท์ธีรพงศ์
อีกหนึ่งหนุ่มหล่อขอเสียงกรี๊ดดังๆให้น้องจ๊อบ
ขอเสียงดังต้อนรับซัมเม
กรี๊ดกันต่อเลยกับน้องจ้า
อีกหนึ่งหนุ่มหล่อของเรา โอ้
ปิดท้ายทีมครับขอเสียงดังๆให้น้องแก๊ป
ขอเสียงดังอีกครั้งหนึ่งให้กับทีมกัน
มีทีมกลัฟแล้วก็ต้องมีทีมคู่แข่งของเขาขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ทีมมันเดย์ไก ต่อด้วยพี่แฮก
พี่แฮกคือแฟนฉันเอง
แฟนเก่า
เป็นแฟนเรา ต่อมากันที่ แชมโป
กรี๊ดกันต่อให้พี่ฮอ
และสุดหล่อนี้คุณต่อ
อีกหนึ่งหนุ่มเสียงเพราะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้บิ๊กลูกทอง
กรี๊ดมากรี๊ดมากับออฟ หล่อมาก
ปิดท้ายทีมมันเดย์ไนท์กรี๊ดดังๆให้บอส
นะครับ
ใช่ค่ะต้อนรับทุกคนนะคะวันนี้เจนนี่และพี่อ๋องนะคะขอทำหน้าที่พิธีกรนะคะของงานนี้กับงาน GULF Phenomenal Super Match 2023 Big
Big Match Big Fun ตอนนี้นะครับเราจะทำการถ่ายภาพนะครับนักฟุตบอลทั้งสองทีมเลยไม่ว่าจะเป็นทีมของทีมกราฟ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วอีกที
ไม่ใช่ค่ะ
หรือจ้างมาไหมแม่
เราลองจ้างดูมา
มาแข่งกับกัฟเลย
ให้มันรู้กันแล้วรู้แล้วรู้รอด
พี่กัฟชนะแน่ๆไม่ใช่ค่ะ
แต่คุณอย่าดูถูกทีมนี้ แฟนดิฉันอยู่ทีมนี้แฟนดิฉันคือพี่แฮงค์
เมื่อกี้แอบกระซิบแล้วนะคะแข่งกับทีมมันเดย์ไนท์ หลายคนนะคะน่าจะจับตา
ใช่ครับ
ตั้งตารอคอยแมตช์นี้กันมาเป็น
ตอนนี้นะหัวหน้าทีมเขามาประชันกันแล้วนะครับกินกันไม่ลงเลยคุณกาบและลิซ่า
ไม่อยากจะพูดอย่างนี้อย่างนั้นนะคะแต่
ทำไมครับ
เจนนี่เปิดโต๊ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะตอนนี้เราจะส่งทุกคนนะคะไปเข้าห้องน้ำไปกินข้าว
จ้า เดี๋ยวก่อน
เสียเวลาตรงนี้แหละ
นักฟุตบอลเขาพร้อมกันขนาดนี้แล้วดังนั้นนี่นะครับแมตช์การแข่งขัน
ค่ะ
Big Match Big Fun กับ GULF Phenomenal Super Match 2023 กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับส่งใจเชียร์เลยอยากเชียร์ทีมกลัฟเชียร์สีดำอยากเชียร์อีกหนึ่งทีมเชียร์สีขาวเลยนะครับกับทีม
ค่ะ ใช่
Monday Night นั่นเอง
โอ้ย พอเห็นพี่กัฟแล้วลืมไปเลยว่าที่นี่ที่ไหนนึกว่าที่รัก
บอกเลยนะ
ค่ะ
ว่าพอมองกลัฟแล้วว่ากลัฟไม่ใช่คนน่านกลัฟไม่ใช่คนกรุงเทพแต่กลัฟใช่เลย
แต่ อยากเล่นต่อแต่เขาส่งสัญญาณมาแล้ว
เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูแมตช์การแข่งขันฟุตบอลกันดีกว่านะครับอ๋องกับเจนนี่ขอส่งต่อให้กับทีมนักพากย์สุดแสบของเรานะครับพี่ต้าและเจดาว
เย้เย้ ขอบคุณพี่ดีเจอ๋องแล้วก็พี่เจนนี่ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลย
ทางฝั่งของผู้บรรยายนั้นก็มีผู้บรรยายชายเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็
ผู้บรรยายชายฝ่ายหญิงเหมือนกัน
ฝ่ายหญิงชอบนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่แมตช์หยุดโลกที่มันจะเกิดขึ้นที่เดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตรงถึงตรงนี้ผมต้องบอกว่าทางมันเดย์ไนท์น่าจะต้องรู้งานนะ
บอกตรงนี้ว่ารีซอร์ก็รีซอร์เหอะเจอน้องกลัฟเราเข้าไปวันนี้เป็นเรื่องแน่นอน
นะฮะ
ให้รู้ด้วยว่าที่นี่ถิ่นใครนะตอนนี้อยู่กับเราสองคนนะฮะเจ๊ดำสุขใจของบ้านนะครับ
ผมต้ามิสเตอร์ทีมนะครับที่จะมารับหน้าที่ผู้บรรยายในวันนี้นะครับ
จ้า
ตอนนี้อยู่ในช่วงการวางแผนนะแท็กติกต่างๆนานาดูทั้งฝั่งมันเดย์ไนท์เอาจริงแต่ฝั่งกลัฟเนี่ยดูชิวๆนะเจ๊ดำนะ
ก็เจ้าถิ่นนะ
เจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นเจ้าภาพก็ต้องให้รู้ด้วยว่าการตัดสินของผู้ตัดสินวันนี้เราพาผู้ตัดสินมาจากสมาคมไก่ชนแห่งประเทศไทยนะฮะ
ไอ้บ้าเฟสเฟไทยแลนด์
เอาเหรอ
เป็นผู้บรรยายเป็นผู้ตัดสินระดับที่ต้องบอกมาตรฐาน
โอ้โห นี่ ดูเสียงกรี๊ดก็รู้แล้วว่านี้ทีมดำดูดีกว่า
นะฮะ เราต้องมาดูว่า line up ลง
จับ ก็จับไม้จับมือกันนะแล้วก็ เมื่อสักครู่นี้น้องกลัฟก็บอกพี่รีซอร์แล้วบอกว่าถ้าวันนี้พี่ยิงพี่ออกจากฮอไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องรู้ด้วยรีซอร์ตรงนี้
นะฮะ รีซอร์เอ่ยแฮกเอ่ยเนี่ยต้องรู้
หมายเลข 24 น้องสมิธ หมายเลข 8 น้องจอบ และผู้ตัดสินยืนบังเจ๊ดำอยู่ต้องขออภัยด้วยตรงนี้ และผู้รักษาประตูเราหมายเลข 1 น้องแก๊ป แล้วก็หมายเลข 23 ไบรท์ระพี อันนี้คือ 5 ตัวจริงของทีมกลัฟ
แล้วก็มีพี่บิ๊บนะฮะหมายเลข10ครับนะฮะแล้วก็มี
เอ้ยแชมโป้
แชมโป้
โอ้ยนี่คุณดู
แชมโป้ นะครับแล้วก็จะมีเป็น นี่นะครับ
หมายเลข29 29
29หาไม่เจอ
คุณอ๊อฟ
เดี๋ยวก่อน เจอแล้วนะครับคุณออฟนะครับคุณออฟนะฮะ
ขออภัยนะแฟนๆทุกคนพอดีพี่ต้าอายุเยอะแล้วสายตาฝ้าฟางนะต้องขออภัยด้วย
ผู้สาประตูชื่ออะไรกันแน่ครับ
ผู้รักษาประตูพี่ต๋องใช่ไหมพี่หรือพี่โต้ง
โต้ง
พี่โต้ง
พี่โต้งนะฮะ
พี่โต้งพี่โต้ง
และความมันกำลังจะเริ่มนะครับ กรี๊ดมา
เกมเริ่มแล้ว เอาละฮะ ใครเชียร์ทีมสีดำส่งเสียงหน่อยแล้ว
บอลหลุดมาทางนี้ไปถึง โอ้โห
ซ้ายครับลีซอร์ ไปที่คุณอ๊อฟออกขวามาเฮีย แฮกยังไงโอ้โหเจอสกัดออกไปได้ครับ
แม่ตั้งรับกันได้เร็วเหมือนกันครับทีมกลัฟครับยังบุกต่อครับทางทีมมาเดไนท์ครับ
ครับดีมาลีซอล็อกไว้ก่อน แล้วยังดึงไว้ หาเพื่อนอยู่คือหลังมาที่พี่ออฟ เล่นกับลีซอ ครับพี่ซอคือหลังมาพี่ออฟ
โอ้โห ตอนนี้หาบอลไม่เจอครับทีมกลัฟ
ออกขวาไป แชมโป้ครับให้มาเฮียแฮกออกไปแล้วตัดได้ แล้วให้มาตรงนี้หลุดมาได้หลุดมาได้หลุดมาได้โอ้โห
โอ้โห
เป็นการโต้กลับที่ยอดเยี่ยมของน้องจ๊อบครับแต่ว่ายิงถากเสาไปนิดเดียว
กลับ
เอาครับเฮียแฮกเฮียแฮกกินคนเดียวเฮียแฮกล็อกคนเดียวเลี้ยงคนเดียวเฮียแฮกเดี๋ยวตัดไป โอ้โหแล้วไปแล้วพีครับให้ไม่ได้มา ไปแล้วพีให้มาครับ ออกขวายิงลูกนี้ติดโอ้โห ยังได้อยู่ ยังได้อยู่สมิธยิงติดตัวเองโอ้โห
โอ้กลายเป็นทางฝั่งทีมกลัฟมีโอกาสได้จบเยอะกว่าทางมันเดย์ไนท์นะไม่น่าเชื่อครับกดดันต่อครับ
โอ้ได้แล้วแม่จังไขว้ครับของไบร์ทระพีแต่ว่าบอลออกไปครับแม่เมื่อสักครู่กลัฟคณาวุฒิเกือบได้ assist ครับน้องสมิธยิงติดเซฟ2ครั้ง แม่พี่โต้งตามหลักนี่ต้องรู้นะพี่โต้งนะพี่โต้งต้องแบบให้มันพรวดเข้าไปสักลูกหนึ่งเลยนะพี่นะ ครับเฮียแฮกให้ไป แชมโป้แชมโป้ ให้ไปที่พี่ออฟมันเดย์ไนท์ช่องนี้เฮียแฮกพลิกได้ เฮียแฮกออกไปที่แชมโป้ เจอตัดได้ครับไบร์ทระพีให้ไปที่ครับ ไปแล้วโอ้โห
ชนเสา
โอ้โห
พี่โต้งไม่รู้งานเลยพี่โต้งนะ
พี่โต้งบอกพี่โต้งพุ่งเต็มที่แล้วแต่ว่าบอลมันชนเสา ลีซอยังไงให้มาครับสมิธให้กับยิงลูกนี้โอ้โห
ลีซอ โอ้เป็นการตัดบอลได้ตรงกลางของทีมกลัฟนะฮะแล้วขึ้นมาทางขวากลัฟพยายามจะฉีดยาแต่ไม่เข้ากรอบครับ
โอ้โหเกือบไปครับพี่ครับ เกือบเป็นประตูขึ้นนำหาแล้วครับเฮียแฮกลองแล้วยิงครับโอ้โห 1-0ครับมันในขึ้นนำจากเฮียแฮก SDS
1-0ครับจากพี่แฮกครับแล้วพี่แฮกขอเปลี่ยนตัวทันทีนะฮะ
แล้วแม่ล็อกมาเอาครับ ไปละพี่ลองยิงแล้ว
โอ้โห1-1ครับ
ไปละพี่ลองยิงแล้ว
โอ้โห 1-1ครับ ยอดเยี่ยมไปเลยครับ
แล้วไบร์ทละพียิงเข้าแฟนๆจะไม่ดีใจเท่ากับคณาวุฒิได้แอสซิสต์นะโอ้โห ไปมาที่ไบร์ทละพีจ่ายติดกับแชมโป้หมุนหนีมาอ้าวลองเร็ว
เอา
ยิงลูกนี้ โอ้โห
ทีมกลัฟขึ้นนำไปแล้วครับตอนนี้จากพี่สุมิตรหมายเลข24ครับ
นี่ครับตัวตึงของจริงครับขอเสียงให้กับสมิธ
โอ้โห สมิธเล่นสลีซอลงไป
ยาวไปหน่อยครับครับสมิธครับนี่เป็นตัวความหวังเลยครับถ้าไม่นับพี่กัฟก็มีสมิธนี่ครับที่เป็น
พี่ออฟเอาไม่อยู่ครับลูกที่ออกไปแล้วครับ
จังหวะ kick in ครับของไบร์ทพีให้มาครับให้โอ้โหหลุดแล้วจังหวะนี้ให้มาอีกทีหนึ่งสมิธยิง3-1แล้ว
ไป 3-1 แล้วครับตอนนี้ แล้วดูเหมือนพี่โต้งรู้งานเจ๊ดำพี่โต้งก็รู้งานเหมือนไม่เอามือออกมาเซฟเลยอ่ะ
พี่โต้งบอกว่าพี่ต้า พยายามแล้วพี่แต่เขายิงดีจริง
แล้วมีการเปลี่ยนตัวชุด2ลงมาครับเป็นไว้ลงมาครับหมายเลข27
ครับตอนนี้
แล้วก็มีจาจานะฮะหมายเลข77ลงมาด้วยครับ
ตัวสำรองทางฝั่งมันในนั้นก็เปลี่ยนไปครับพี่บอสลงมา พี่บอสแม่จังหวะนี้ออกข้างไปครับ kick in ของจาจา จาจาให้มาที่ไบรท์วชิรวิชญ์
ไป
คืนมาครับที่ สมิธให้ไบรท์จังหวะนี้จับแม่แล้ว
จับบอลไม่อยู่ยังเท่ นะฮะ
เอาครับลีซอ ให้มาบีฟเล่นกับบอสบีฟไปลีซอครับ
ครับบอส
ลีซอล็อกจ่ายมาบีฟดีส้นมาเอาครับเก็บได้ครับจาจา จาจาให้ช่องนี้สวยครับเอาครับสมิธจ่ายมา
ไป โอ้โหเดี๋ยวดูยิงดูดิโอ้โหติดแล้วปั๊มปั๊มปั๊ม โอ้โห
ครับโนเนียหนุบหนับเลยครับตอนนี้โดนตัดไปครับพีฮอนให้มาลีซอ
ลีซ่า ไม่ใช่ โอ้โหนึกว่าเข้าไปแล้วลีซ่าออกเนี่ยมันในลุงจ้วงเลยฮะ เหลือแต่กองเปล่าๆลีซอยิงไปชนเสาครับ
โอ้โห
อาจจะกดไกลดูนี่หลุดกรอบสกอร์เป็น 3-1 นะฮะครึ่งแรกเหลือประมาณ4 นาทีโดยประมาณนะครับ
ครับพีฮอตให้มาติดสมิธให้จาจาแล้วตัดได้ครั้งหนึ่งครับสมิธยิงโอ้โห รับหลุดจริงๆครับแล้วตัดจังหวะนี้
เอากราฟแอบกลับลงไปอีกรอบแล้วฮะ
โอ้โห จังหวะนี้ลีซอร์นี่ต้องประคองพี่กั๊บไว้เลยฮะ
หันมามองเป็นกราฟเลยไม่ได้เลย
เอาครับตัดได้ครั้งหนึ่งสมิธลีซอร์จะไป
ไบรท์
สมิธครับ
อ๋อสมิธ
สมิธให้มาครับอ้าวคือหลังมาตั้งกันใหม่นี่ครับ
มา
ไบร์ทวชิรวิชญ์เปิดขึ้นมาแล้วดีดตัวนี้จ้าจ้าแล้ว
ลูกนี้ต้องบอกว่าเหมือนสอนมวยเลย
โอ้โห
การเข้าทำสมบูรณ์แบบ 100% นี่คือประตูที่ perfect มากๆของทีมกลัฟครับ
นี่ครับแล้วเล่นเร็วไปแล้วครับมาเดไนท์จังหวะประตูเมื่อสักครู่นี้เล่นเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีผิดเลยครับ
ยุคไหนครับ
ยุคก่อนนะ โอ้โหบิวอัพจากไปวชิรวิทย์ครับแล้วไปจบที่สมิธครับแม่
โอ้โห
จาจาได้ assist ไปครับ เอาจ่ายไปลึกไปหน่อย
ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่ รู้สึกว่าแหมมันเอาจริงเอาจังมากกว่าที่ผู้บรรยายคิดไว้แต่ต้นนะ แล้วก็ดู
ทีแรกคิดว่าเป็น show match นะ
ใช่คิดว่าเป็นโชว์แมตช์ ทีมน้องกลัฟเนี่ยรู้สึกว่าทำกันได้ดีมากๆนะฮะ
แต่สุด เอาละเดี๋ยวช่วงนี้เราพักตรงผู้บรรยายนะฮะพี่ต้าพี่จีกับเจ๊ดำเดี๋ยวพักก่อนส่งต่อให้พิธีกร
ครับ
สุดสวยและสุดเท่ของเรานะ
ขอเสียงสายยัน
ส่งต่อให้กับพิธีกรของเราดีเจอ๋องและคุณเจนนี่เลยครับท่าน
ขอบคุณครับขอบคุณเจดำและก็พี่ต้าด้วยนะครับและขอเสียงกรี๊ดดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทั้งสองทีม
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะผลการแข่งขันนะคะทีมกราฟนำอยู่ 48-2 นะคะ
วาย ถ้าเกิด 48 นี่คือต้องยิงทุกวินาทีแล้วแม่
พรุน
5 ประตูต่อ
5 ประตูต่อ 2 ค่ะ
2 หรือต่อ 3 ต่อ 2
ต่อ 2 ใช่ไหมคะ
ต่อ 2 3 5 ประตูต่อ
ต่อ 3 5 ประตู
3 นู่นนะครับ
ไม่ได้มองสกอร์เลยมองนักฟุตบอลอย่างเดียว
เมื่อกี้นั่งดูอยู่ข้างสนาม
ค่ะ
ภาวนาอย่างเดียว
ว่า
อย่ามายิงประตูฉันนะ
ด้วยฟุตบอลเหรอคะ
อะไรนะ
ด้วยฟุตบอลเหรอคะ
ด้วยตีนค่ะ
ตี
กลัวมากเลยแต่เมื่อกี้มีหลายลูกเลยที่มันเป็นลูกแบบต้องโจทย์จำอย่างเช่นลูกของคุณลีซอร์
ค่ะ
โกไม่อยู่แล้วเหลือแต่เสากับเน็ต
ตะข่ายแล้วมีความจะเข้ามากที่สุด
ถ้าเอาชัวร์ผมว่า inside น่าจะดี
โอเค
โอเค for sure for sure this โอ เค
You use inside foot นะโอเคไหม ใช้เท้าด้านในโอเคไหม
Like this.
โอเค โอเค and kick oh my god
เฮ้ยถ้าไม่ใช่คนอื่นจะเตะไม่เข้า
ใช่ถ้าเป็นคุณลีซอร์
จะไม่เข้า
ก็คือชนเสา
You wanna try?
หยอกนะ
โอเค you first
โอเค
นะที่มีแฟนคลับไปทั่วขนาดนี้นะฮะ
สุดยอดจริงๆนะอ่ะวันนี้ถือว่ารวมพลคนรักกลัฟเลยขอเสียงกรางให้น้องกลัฟมาด้วย
เห็นช่วงนี้เขาพูดกันเยอะเหลือเกินเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กราฟเนี่ยแหละเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ชัดเจนเลยนะฮะและเกมการแข่งขันในครึ่งหลังกำลังจะเริ่มนะครับ
เฉียบ
เราต้องมาดูว่ามันเดย์ไนท์จะกอบกู้สถานการณ์กลับคืนมาได้หรือเปล่าลีซอร์จะคืนฟอร์มหรือเปล่าเจ๊ดำ
ละ เดี๋ยวต้องรอดูเมื่อสักครู่นี้ไปถามทีมมันเดย์ไนท์มาแล้วนะว่าตอนนี้ตามหลังอยู่3 ประตูต่อ
ครับผม
5 รีซอร์บอกว่าหลายคนบอกเอ๊ะคิดว่ามันเดย์ไนท์มาอ่อยให้หรือเปล่า
อ่อยไหม
ตะกี้เอาจริงที่สุดแล้ว ตอนนี้เอาจริงมากๆแล้ว
นะ ก็ต้องบอกว่าผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับการเล่นวิธีการเล่นของทีมกลัฟมากๆซึ่ง
นะ ฮะ
ดูเราก็ต้องคิดว่าดาราจะเล่น
ผู้บรรยายนะฮะ
ไปไกลๆได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ไปเล่นกันฝั่งนู้นได้ไหมลูก ไปใกล้ๆชิดแฟนคลับอ่ะ ครับโอ้โหน้องกั๊บใกล้เห็นใกล้ๆหล่อมากเลยพวกแก
เอ้ย
ครับเฮียแฮกโมงไปแล้วคุณซอเจอดักไว้ได้ครับจังหวะนี้พี่อู
ลีซอ
เจอแชมโป้ล็อกหนีให้มาพี่ออฟย้อน
โอ้โหสมิธแล้วถ้าลูกนี้เข้านี่โคตรหล่อเลยนะ
โอ้เป็นการไขว้นะครับเกือบเข้าครับครับ บอลอยู่ที่พี่ออฟให้มาเฮียแฮกจ่ายติดสมิธดึงไว้ก่อนจำได้อย่างกลับโอ้โห 1-2 1-2แล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟ
โอ้โห โอ้โหขี้แฟนโกครับลูกนี้ครับ 1-2 ฮะได้เห็นจากทีมกราฟครับ
นี่ครับ โอ้โหกลับให้มาสักครู่นี้ว่าเลี้ยวเนลเมสซี่ครับ
เขาชอบเขาชอบ
ครับ เฮ้ยพี่ตัวนี้ดีนะโอ้โหหล่อมากเลยอะ แล้วถ้าเป็นได้รีซอร์อย่าบังกลับอีกนะ
โอ้โหพี่แฮกไปแล้ว
ดักไว้ได้ครับมาครับให้มาแหมลึกเกินไปครับถึงมือพี่โต้งคว้างเร็วมาก
ครับ
โอ้เฮียแฮกจะแปะให้รีซอร์ครับแต่ว่าจังหวะนี้ออกคนเดียวครับ
เอาไปฮะ
แฮชแท็กเขาต้องลงรีซอร์
ลีซายิงเสมอให้เป็น5-5 ตอนนี้เท่ากันแล้วครับทีมกราฟกับมันเดย์ไนท์สกอร์กลับมาเหมือนตอนตั้งต้นเลยครับ
โอ้โหอาครับแล้วรีซอร์เมื่อสักครู่นี้ไขว้ด้วยครับ ไขว้เหมือนเดินตุ๊กเปียพงศ์ครับ
ใช่
ขวัญใจครับโอ้นี่ฮะอาครับ
มีกราฟจะยิงเลยหรือเปล่า
ขอยิงไกลครับ พี่โต้งต้องรู้
ชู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 
โอ้แล้วยิงดีนะ
ยิงดีนะ
พี่โต้งก็เซฟได้ครับแม่ ครับผ่านไป5 นาทีตอนนี้เสมอกันแล้ว 5-5 ครับแชมโป้ ให้มาพักอกลงสวยครับป๋าครับไปแล้วพี่ยิงไกลติด แชมโป้ ยึกยักอยู่ให้มาที่พี่อ๊อฟให้แชมโป้แล้วเก็บได้ครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ Go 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 ขึ้นนำอีกครั้งครับ ทีมกลัฟ6-5จากกลัฟ
โอ้โหครับ
ลีฟอร์บอกให้เป่าจบการแข่งขันเลยตอนนี้
ตอน
ให้มันจบอย่างนี้
นี้เวลาในนาฬิกาเราเหลือ9 นาทีแต่กรรมการบอกว่าขออนุญาตจบเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับต้องตามกฎนะ
ตามกฎตามกฎ
เอาครับขึ้นนำ6-5จากกราฟคณาวุ
เย้
ฒิ โอ้โหแล้วไม่ได้ยิงง่ายนะลูกนี้
ใช่
ต้องล้มตัวยิงครับแล้วมีท่าดีใจแบบว่า แล้วยิงโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
ตอนนี้แฟนๆหลังประตูกรุณาเอาระวังตัวกันด้วยนะฮะ
แต่แฟนๆบอกว่าไม่เป็นไรค่ะได้ใกล้ชิดถือว่าโอเค นี่ฮะ แฟนอีกฝั่งบอกช่วยมายิงฝั่งนี้หน่อยเถอะ
บิ๊บยกมาพี่แฮกเอาลงไปไม่ได้ครับ
เป็น kick in ของทีมกลัฟครับไบรท์ละพี
ตอนนี้ไบรท์มาแล้วนะไบรท์มาแล้วนะไบรท์
เอาตรงนี้ยังไง
ไบรท์
ไบรท์วชิรวิชญ์มาแล้วครับ
ไบรท์ลงมาแล้วครับตอนนี้ไบรท์กัดบอลได้ไบรท์
ดึงมาเอาไป
ให้แก๊ปพี่แก๊ป
กลับลงมา
ให้มาโอ้โห
เอาพี่ฮอตให้ตรงกลางแล้วฮอตขึ้นตรงนี้ติดแก๊ป โอ้แล้วแก๊ปเซฟสวยครับคว้างเร็วมาสมิธหนึ่ง โอ้ติดยังไง เขี่ยได้ครับสมิธโอ้โหแล้วมันแหม
สมิธนี่เหมือนเป็นหัวใจสำคัญของทีมกลัฟเลยนะฮะ
ถือว่าเป็นตัวขับเคลื่อนเลยครับสมิธครับ
และใช้พลังงานค่อนข้างจะเยอะครับ
ครับแล้วจาจาลงมาด้วยครับ ครับแชปโป้ให้ไปที่พี่ฮอตล็อกมา
โอ้ไบรท์
พี่ฮอตยิง
ติดไบรท์ครับโอ้โหไบรท์เซฟได้ครับเราสวยเลยตรงนี้จ้าจ้า
จาจาให้ไป
ครับ โอ้โห
แหม จับบอลพลาดยังหล่อเลยพวกคุณเฮ้ย ครับจ่ายติดครับแชมโป้
โอ้แต่ ฮะ
เดี๋ยวโอ้ยแหมจับลั่นไปหน่อยครับ
เหมือนคิรันทิปเปียไงอย่างนี้เลย
บอสครับให้ขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ออกข้างไปครับเป็น kick in ของทีมกลัฟ
เวลาเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะฮะสกอร์ยังน่าตื่นเต้นครับห่างอยู่แค่สกอร์เดียวแก๊ป
ครับบิวอัพเกมครับแจ๊บ บิวยังไงก็ได้ครับอย่าให้เหมือนโอนาน่าครับ ครับกลับให้มาสมิธให้มา
ประตูที่2ของกลัฟครับส่งให้ทีมกลัฟขึ้นนำไปเป็น7-5ครับ
โอ้โห2ประตูตรงนี้ที่นำห่างนี่มาจากเจ้าของงานครับกลัฟคณาวุฒิ เปิดมาแล้วแปะโอ้โหตรงตัวครับบอส แก็บคว้างเร็วแชปโป้มงได้แล้วจ้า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  ยังได้อยู่ปั๊มงานมาครับจับแม่เจอบอสเขี่ยที่ไม่ได้เป็นเตะมุมของทีมกลัฟ
ตอนนี้มันจะเท่มากนะถ้ากลัฟทำแฮตทริกได้นะ เวลาพอมีครับ
เหมือนเขียนบทไว้เลยครับจ้าจ้าครับให้ไปที่กลัฟคือหลังมาตั้งใหม่ สมิธเล่นกับกลัฟ กลัฟให้สมิธครับเบิร์นมา 1-2 แล้วเจอตัดมาได้ทีนึงสมิธให้มาจ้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 าให้สมิธสมิธ
เป็นกราฟหรือเปล่าเจ้าด้าเป็นกราฟหรือเปล่า
เข้ามาดูตัวเองนะ
เป็นการสกัดเข้าประตูตัวเองของทางฝั่งมันเดย์ไนท์นะ
โอ
ยังไม่ใช่แฮตทริกของกลัฟครับ
้ แล้วเป็นพี่บอสครับบอกกลัฟไม่ต้องเดี๋ยวพี่เองน้อง โอ้โหนี่ครับ หาครับพี่ฮอตพี่ฮอตยิงยังอยู่พี่ฮอตให้มาบอสยิงแก้ตัวได้ครับโอ้โหไล่มา
ไล่มาเหลือเป็น
จ้า
นี่พี่แฮกนะคะ Monday Night นะคะ
พี่แฮกรักพี่แฮกนะ
พี่แฮกมีอะไรอยากจะพูดถึงพี่อ๋องไหมคะ
เขารักฉันจบ
อ๋อ
อย่าไปถามเห็นไหมล่ะเขาโชว์ mini heart มาให้ฉัน ใบแค่อีกตาให้เธอก็สู้พี่แฮกโชว์
แต่
mini heart ให้ฉันไม่ได้หรอก
นี่พี่ลีซอนนะคะอีกหนึ่งตัวจี๊ดของเราในวันนี้นะคะนี่
ใช่แล้วนะคะ ประตูว่างเลยแต่เตะชนเสานะครับเราก็จะพูดเรื่องนี้ไปจนพี่ลีซอแก่เฒ่านะครับ ต้องดีใจด้วยเพิ่งแต่งงานกันไป
นี่แสดงความยินดีด้วยนะคะนี่ตบมือให้ทีมมันเดนนะ
นะครับ และแน่นอนครับสมาชิกของทีมตัวเองกับทีมกราฟฝั่งสีดำคน พวกคุณเขาหลอกกันทั้งทีมเลยนะแม่
ค่ะ โอ๊ย มีแข่งที่ไหนอีกบอกนะคะจะตามไปเชียร์ถึงที่ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าหน้าเราจะเป็นการล่อฟุตบอลประมาณนึงก็ตาม
ไม่เป็นไรค่ะหมอทำจมูกน่าจะว่างให้เราได้เสมอนะคะ
ใช่แล้วนะครับโดนฟุตบอลไม่เป็นไรไบร์ทเอาอีกแล้วนะมองเจนนี่อีกแล้วนะ
นี่
หยอกหยอก
ไปยืนข้างหลังไหมคะแย่งหนูความสวยหนูแย่งชิงความสนใจของนักฟุตบอลมากเลย
เอาล่ะขอเสียงดังให้กับนักฟุตบอลทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่ง
คิดว่าวันนี้นักฟุตบอลทั้งสองทีมนะคะน่าจะมีความสุขนะคะสนุกสนานกับแมตช์นี้เป็นอย่างมากนะคะ
ใช่ครับ เอาจริงๆมันก็เป็น big match big fun มันเป็นการแข่งขันก็จริงแต่ทั้งสองทีมก็แข่งขันกันด้วยมิตรภา
ถูกต้อง ภาพนี่นักฟุตบอลมีความสุขแล้วเรามาลองคุยกับ
พ
กองเชียร์ดูไหมคะแม่ว่า
ด้านหน้าเลยนี่ตัวจริงเขาเลย
เขามีความสุขขนาดไหน แม่แป๊บนึง
ทำไมอ่ะ
เหมือนจะ inter fan ทั้งนั้นเลยนะคะแม่
Inter fan
Hello
ฮัลโหล
What you from Indonesia
อินโดนีเซีย
from China
from China Sisia Korea 안녕하세요
I have
감사합 니다 Hong Kong welcome to Thailand Taiwan
Hong Kong อะไร ฟินแลนด์
เวียดนา
เวียดนาม
ม Xin chào
เวียดนามโอเค I have one question.
What?
Who is the most beautiful girl in here? Louder.
Oh my god
พี่เจพี่เจ โอเค
เอาละครับและบรรยากาศความสนุกของเรานะครับ